ก่อนหน้านี้นะคะมีสวร่วม ยี่สิบ คนนะคะออกมาบอกว่าจะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากที่ได้รับฉันทามติจากประชาชนแต่หลังจากที่พรรคก้าวไกลยืนยันนะคะว่ายังมีโครงเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำให้เสียงสวหลายคนที่เคยระบุพร้อมใจกันว่าจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกเกิดความลังเลและกลับลำไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ตอนนี้ค่ะถ้าไปเช็คดูแล้วอาจจะเหลือเสียงสวที่พร้อมสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกไม่ถึง สิบ คนจนมีแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคุณพิธาจะได้รับเสียงสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีจากสสและสวไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงอันนี้มันคือเป้าที่มีการตั้งกันเอาไว้ ว่าต้องได้เพราะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งนะคะของรัฐสภาซึ่งในการประชุมในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีทางด้านของสวทรงเดชเสมอคำนะคะที่เคยออกมาระบุว่าพร้อมที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหากสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็บอกว่าเดิมเนี่ยเคยมีหลักการเรื่องของการโหวตให้พรรคการเมืองที่รวมเสียงสสข้างมากได้เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียงเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ตอนนี้ถ้าไปดูแล้วคุณพิธายังมีจุดยืนในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่สามารถที่จะโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยแตะต้องไม่ได้ไม่ว่าจะยกเลิกหรือแก้ไข ดังนั้นถ้าพรรคก้าวไกลยังมีการแก้ไขก็จะไม่โหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องยกเลิกการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้นแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ ขณะที่คุณประภาสี ฉันทบุตรนะคะสวอีกหนึ่งท่านยืนยันตามคำพูดเดิมที่เคยมีการประกาศเอาไว้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาขณะนี้ก็บอกว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรยังคงจะสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดิมเนื่องจากจะโหวตให้กับพรรคที่มีเสียงข้างมากหากคุณพิธาไม่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วพรรคอันดับสองเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาก็จะยังเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคอันดับที่สองแต่หากยังไม่ได้รับเลือกอีกแล้วพรรคเสียงข้างน้อยมีการเสนอชื่อของนายกรัฐมนตรีเข้ามาแข่งอันนั้นคุณประภาสีบอกว่าไม่เลือก ส่วนเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าเรื่องหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธา สวประภาสีบอกว่าเป็นเรื่องขององค์กรที่เกี่ยวข้องจะไปพิจารณาซึ่งสวไม่มีหน้าที่ในการจะไปตัดสินในเรื่องนี้ อีกหนึ่งท่านค่ะคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะคะสวระบุว่าตอนนี้สวเห็นไปในทิศทางเดียวกันที่จะไม่สนับสนุนคุณพิธา เพราะว่ามีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอื่นๆรับได้ เพราะว่าไม่ไปแตะต้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่กระทั่งเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพรรคพลังประชารัฐหรือคุณอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทย คุณเสรีบอกว่าแต่ยังตอบไม่ได้นะว่าสวจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเสียงข้างน้อยหรือไม่เพราะแต่ละคนต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองซึ่งส่วนตัวอาจจะงดออกเสียงก็ได้เพราะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยถ้าดูแล้วมันไปไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียงจะเดินไปอย่างลำบากเนื่องจากเป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพแต่ถ้าบ้านเมืองเกิดวิกฤตถึงทางตันอันนี้อาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่จะนำมาพิจารณา
อย่าจับน้ำดิ
ส่วนกระแสนอกสภาล่ะคุณเสรีมองยังไงคุณเสรีบอกว่ามีหลายกลุ่มไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใดก็มี
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความถึงจะต้องเอาประชาชนเนี่ยนะครับ
ทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
มา
และมองว่าทุกฝ่ายต้องรับผิดชอบร่วมกัน
มาทำให้เกิดการ การปะทะกันอะไรต่างๆนะครับ
ไม่ใช่โยนความผิดให้สว
ผมว่าการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยนะครับถ้าต้องการเห็นตัวเองอยู่ในตำแหน่งเนี่ย
เพราะหลักสำคัญคือตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญและการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ
ก็ควรเสนออะไรที่มันสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาความ
มาดูความเห็นของนักวิชาการกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านหนึ่งอาจารย์สุขุมเนี่ยบอกว่าคิดว่าม้วนเดียวก็น่าจะจบนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ยุทธพรนะคะ จากมสุโขทัยธรรมาธิราชมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ชี้ด้วยว่าการเมืองอาจจะพลิกขั้วนะคะ ไปฟังความเห็นของท่านแรกกันก่อนนะคะ ท่านอาจารย์สุขุมนวลสกุล อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง มองว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสามกรกฎาคมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นมันเบี่ยงเบน
มองว่าม้วนเดียวน่าจะจบ แล้วก็คาดว่าสามารถได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้เพราะว่ายังมีเวลา
นะแต่ว่าจากที่คุณถามเรื่องว่า มันสะท้อนอะไรบ้างเนี่ยนะ ผมว่าเบื้องต้นสุดเลยเนี่ย
จะทำให้คนได้คิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยตัดสินมาแล้วจากการเลือกตั้ง
นะ ที่ออกมาปั๊บมัน รู้สึกเลยก็คือว่า
ส่วนสวไม่อยากแทงสวนใช่หรือไม่พอถามไป คุณสุขุมบอกว่าก็เชื่อว่าสวส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่หลายท่านอาจจะมีจิตสำนึกเป็นห่วงบ้านเมือง เพราะว่าหากตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ไม่ได้เกิดผลดีกับบ้านเมืองแต่อย่างใด รวมไปถึงประชาชนก็ตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินออกมาแล้วว่าอยากให้ใครเป็นรัฐบาล อยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนท่าทีของสวขณะนี้ก็ยอมรับว่า มั่นใจไม่ได้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเวลาที่ยังคงมีอยู่ก็เชื่อว่าน่าจะได้ทบทวนแล้วก็ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนจะมีการไปถึงขั้นพลิกขั้วทางการเมืองเลยหรือไม่นั้นอาจารย์สุขุมมองว่าไม่ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าถ้าเกิดไปถึงขั้นนั้นจะเป็นการท้าทายประชาชนมากขึ้นเชื่อว่าวันเดียวน่าจะจบและจะเลือกนายกรัฐมนตรีได้แต่ก็ไม่ทราบว่าจะมีรอบสองในการโหวตเลือกนายกหรือไม่เพราะว่าถ้าผลรอบแรกดูแล้วไม่มีอนาคตที่จะได้เลยอาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างจากประชาชนและเชื่อว่ากระแสสังคมเนี่ยน่าจะเป็นส่วนช่วยพยุงเหตุการณ์ได้ค่ะ
ซึ่งอีกฝากฝั่งนะคะความเห็นก็ดูจะสวนทางกันนะคะเพราะว่าอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยบอกว่าสามารถที่จะออกมาได้สองแบบค่ะคือรอบแรกเนี่ยอาจจะไม่สามารถหาข้อยุติได้ ซึ่งนำไปสู่การโหวตในครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม สองก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบม้วนเดียวจบ การเกิดขึ้นได้แบบม้วนเดียวจบที่อาจารย์ยุทธพรว่านั่นก็คือการโหวตแล้วคุณพิธาเนี่ยได้คะแนนเสียงไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือว่าการส่งคู่เทียบนะคะ กับคุณพิธาขึ้นมาก็คืออาจจะมีคนเสนอชื่อแคนดิเดตมาประกบซึ่งอาจจะเป็นขั้วฝั่งตรงข้ามที่เสนอขึ้นมานั่นก็เป็นขั้วฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงและต้องไม่ลืมว่าเขามีสวสองร้อยห้าสิบเสียงร่วมกันกับขั้วอำนาจเดิมถ้าเอาไปบวกรวมกันบวกตัวเลขออกมาแล้วจะได้สี่ร้อยสามสิบแปดเสียงสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ทันทีคือจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ส่วนเรื่องของฉากทัศน์นะคะที่จะทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะมีความลำบากในการทำงานเพราะว่าการจะไปหาเสียงมาเติมอีกเจ็ดสิบเสียงในสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้มีสองพรรคใหญ่นั่นก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยหากจะได้เสียงเพิ่มต้องมาจากสองพรรคใหญ่นี้ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากการจะเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีความเป็นไปได้ถ้าจะเกิดนะคะคุณผู้ชมอาจารย์ยุทธพรบอกไว้แบบนี้บอกว่าก็ทำงานกันไปสักระยะหนึ่ง สองถึงสาม เดือนจากนั้นก็ประกาศยุบสภาเพื่อกลับเข้าสู่การเลือกตั้งใหม่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะอาจารย์ยุทธพรนะคะยังได้พูดถึงสิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะว่าสัญญาณจาก เจ็ดสิบเจ็ด เสียงของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มีเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมค่ะสะท้อนภาพว่าอาจเกิดการเคลื่อนไหวได้ตลอดใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงรวมไปถึงการส่งสัญญาณไปถึง แปด พรรคร่วมนะคะถามว่าส่งไปยังพรรคก้าวไกลใช่ไหมนะคะอาจารย์บอกว่าคำตอบก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าพรรคก้าวไกล เป็นพรรคที่ไม่มีมุ้งหรือกลุ่มย่อยทางการเมืองอย่างมากก็ได้เสียง หนึ่งถึงสอง เสียงนะคะก็ได้เสียง หนึ่งถึงสอง เสียงซึ่งไม่เป็นประโยชน์นะคะในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคขนาดใหญ่ที่อยู่ในการเมืองมานานค่ะมีกลุ่มย่อยนะคะมีมุ้งทางการเมืองที่มากกว่าดังนั้นการขยับมุ้งการเมืองเนี่ยค่ะก็ต้องมา ยี่สิบ สามสิบ หรือ สี่สิบ เสียงดังนั้น เจ็ดสิบเจ็ด เสียงเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคเพื่อไทยว่าจะมีโอกาสมารวมกันแล้วก็อาจจะเกิดการพลิกขั้วได้ซึ่งวันนี้นะคะถ้าเราเอา สามร้อยสิบสอง เสียงของ แปด พรรคร่วมตั้งรัฐบาลลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของพรรคก้าวไกลออกไปเอาง่ายๆตัดพรรคก้าวไกลก็จะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เสียงถ้าเอามารวมนะคะกับเสียงของพรรคภูมิใจไทยที่มี เจ็ดสิบเจ็ด เสียงก็จะได้ สองร้อยสามสิบแปด เสียงเข้าใกล้กึ่งหนึ่งจาก ห้าร้อย เสียงในสภาผู้แทนราษฎรค่ะจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการส่งสัญญาณนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เสียงเนี่ยถึงโอกาสพลิกขั้วทางการเมืองซึ่งถ้าเกิดการพลิกขั้วทางการเมืองต้องผ่านโหวตรอบแรกนะเลือกคุณพิธาไม่ผ่าน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงก่อนนะคะไม่เช่นนั้นพรรคเพื่อไทยก็รับกันไปเต็มๆส่วนเปอร์เซ็นต์ที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกตอนนี้อาจารย์ยุทธพรมองว่าโอกาสเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ
นะวันนี้สำหรับคุณพิธานั้นผมยังให้อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เท่านั้นในขณะที่พรรคเพื่อไทยแคนดิเดตสองคน ที่มีโอกาสนะครับส่วนคุณชัยเกษมคงจะไม่ได้มีการเสนอชื่อนะครับสองคนที่จะมีโอกาสก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนะกับคุณเศรษฐานะผมก็ให้อย่างน้อยๆก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะในโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับและอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับเราต้องไม่ลืมแคนดิเดตของขั้วอำนาจเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยนะก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับหรือชื่อคุณอนุทินเนี่ยก็มีโอกาสอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่เกิดการพลิกขั้วนะครับมันมีความเป็นไปได้สูงและโดยเฉพาะท่าทีของสวในการที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าพรรคก้าวไกลนะเพราะวันนี้เนี่ยสองพรรคใหญ่ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับสำหรับฝ่ายอนุรักษ์นิยมพรรคเพื่อไทยคือตัวเลือกที่ดีกว่าณเวลานี้ครับ
พอถามว่าอาจารย์คะแล้วจะยื้อกันไปได้มากน้อยขนาดไหนแล้วไปจบลงยังไงอาจารย์บอกว่าอย่างมากที่สุดก็ไม่เกินสามครั้งไม่เช่นนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นเสถียรภาพทางการเมืองก็จะเป็นปัญหาฉะนั้นกระบวนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานอาจไม่เกิดขึ้น โอกาสโหวตแบบม้วนเดียวจบก็เป็นไปได้โดยเฉพาะจากฝั่งขั้วอำนาจเดิมค่ะนอกจากนี้ก็อาจจะมีการเกิดการชุมนุมกดดันนะคะดังนั้นกระบวนการโหวตแบบม้วนเดียวจบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะเพราะว่าเมื่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยและผลการเลือกเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วจึงเป็นสิ่งที่อาจมองข้ามได้ค่ะ